นี่ครับตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะ ผมไม่รู้จะถ่ายทำไมครับอยากลองคลิปดู
อยากลองไม้ดูไม้ใหม่
อยากลองไม้อะ ไม้ใหม่นะครับ
แบบประยุกต์ครับ
โอ้สูงมากเลยครับ เหมือนเครื่องเหมือนโดรนเลยนะ
ทดลองครับไม้ใหม่ ตรงนี้ โอ้โหแบบถ่าย วิดีโอใหม่ครับ มันลงตัวยังไงไม่รู้ ตรงนี้ชัด ชัดแจ๋วเลย บรรยากาศช่วงเย็นๆครับ
ผมมีของเล่นมาให้เล่นด้วยครับ แต่มันอยู่ไกล
บรรยากาศยามเย็น
เดินไหวไหมครับ ป้าเดี๋ยวผมจะพาไปเพาะป้า
ไปไหนครับ
ไปนานะเพาะ ไปนานะเพาะ
ไปทำไม
มันจะมีของเล่นมาให้เล่น ผมจะมีของเล่นมาให้เล่นครับ แมบใส่น้ำก็จะเปาะแปะเปาะแปะ
อ๋อไอ้เมล็ดนั้นนะ
ใช่แล้วครับ
เอาวันหลังก็ได้มันนั่นเล่นอะไรตอนคืน มันเกิดเดี๋ยวมันมาเกิดแถวเนี้ย
แถวตรงไหนครับ
มันทำลายยาก
แล้ววันหลังก็ได้ครับ นี่ผมเดินชมบ้าน ชมวิว
ชมวิวครับบรรยากาศยามเย็นๆครับ ทดลอง
ไม้
ไม้ใหม่ ทดลองไม้ใหม่
พระจันทร์จะขึ้นเลยครับ ดูครับพระจันทร์ ดูพระจันทร์เลย
เอามีถ่ายรูปด้วย
โอ้เสียดายดูพระจันทร์ไม่ได้นะ
ดูไม่ได้มันไกล